ฝากติดตาม TikTok
ที่ใต้ตัง
สาธิต
ใต้ต่ำ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อสาธิตภาษาอังกฤษเหรอ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สวัสดีค่ะสาธิต เสียงกัน เสียงของกัน
เรื่อง
สวัสดีค่ะ
แบบนี้ครับ
ไอ้ถามเนี่ยไปยังไงก็เมื่อวานเนี่ยสาวนุ่นสาวนุ่นนั่นคุยกับเขาอีหลีติสาวนุ่นน่ะ
มี
เดี๋ยวได้ขออภัยด้วยค่ะ ลิ้นไทยทั้งรถอันมันจะบ่ค่อยนิ่งมาได้
ไม่เสมอเนี่ย
คุยกับสาวนุ่น โอ้คุยมาโดนหรือยังนี่คุยมาเป็นปีดีบอสาธิต อ๋อ น้องเขาอายุจากปีล่ะฮะได้ถามเขาอยู่บ่
ไม่ได้ถาม
เอาถามยังค่ะล่ะคุยกับถามยังกัน
ทำสีเขาเว้ย
ถามสี่อย่างเดียว เอา <laughs> นั่นบอก
ตอนนี้ผมว่านี่ที่ลูกคลิปน้องไปที่เขาน้องเอา
อ๋อนะคะ
น้อง
จะชี้แจงนะคะอ่าคลิปเมื่อวานนะคะ น้องนุ่นกับสาธิตนะ มีหลาย ๆ คน เอฟ ซี ข้องใจว่าน้องนุ่นติดอะไรที่คอนะคะ
ก็เหี้ย
บางคนก็ว่า เอ๊ะจังสันจังสี่เด้บ่แมนเด้อค่ะ น้องเขาไปเสริมคางมานะคะ ไปเสริมคางเป็นแผลพานะคะ น้องเขาก็เลยอั่นติดอันนี้ไว้ บ่แมนนั่นนั่นเด้อ เอฟ ซี นึกว่ามันสาธิตไปเฮ็ดอีหยังน้องบ่
แต่สาธิตไปดูข้อน้องนี่
โอ้ย ไม่ใช่นะคะ น้องเพิ่นติดกอเอียเพิ่นนั่น ผ่าเสริมคางนะคะ
เย็บเลยแก้ไป
อ๋อ
เย็บกูข้าง
เป็นพลาสเตอร์แก้ปวดนะคะ
ปวด
สวยบ่น้องสวยก็เก่าบ่ไปเสริมคางมาแล้ว
งามเลย
อืมงามกว่าเก่าอยู่สาวบ้านใดล่ะสาธิต
แล้วมัน
สาวบ้านไหนก็บ้านหัวดอน เอ้าแถวๆบ้านเขาไอ้ที่หัวดอนไซมูนนี่ติ อ๋อ น้องเขาผู้งามเนาะ น้องน้องนุ่นนะคะ ติดตามได้ทั้งช่องรถแห่เสียปูแล้วก็ช่องเป็กกี้สายจวดเนาะ น้องมาอ่าเป็นนางเอก music เพลงนะคะ ดีเป็กกี้ทำ cover music เพลง อันที่ไปใส่เนี่ยคือตื่นซ่าตื่นเศร้าแท้ ฮะ
ใครปอบ
บ่มีมา
อ๋อไปถ่ายปอบไม่เยมา แสดงเป็นนี่อย่างอะ
ดัก
แสดงเป็นแมงขีนาคือเก่าล่ะค่ะแลนอย่างเดียวนะคะ เมื่อก่อนนั่นเสียปูเราไปดูสถานที่ไว้แล้วนะ
นาน นานเอาผู้สาว นานผมนี่
เอาว่าเอาลงนุ่นว่า
เอาน้องนุ่นมาเข้าฉากปะ
มาจากเนาะ
เอาน้องนุ่นมาเข้าฉากนั่งปะ
เอาแล้ว
ก็ได้ยอม ท่านนี่ผู้บ่าวเด้แต่มันเป็นผู้บ่าวน้องเด้
เออ อ๋อน้องยังโสดแม่นบ่
โสดโสด
อ๋อน้องนุ่นน้องนุ่นโสดนะคะ
โสดแล้ว
เสี่ยปุ๊ถามแล้ว
อันนั้นหมู่หมู่
ที่มานะเมื่อวานเนี่ยเป็นทีมงานเป็นหมู่กัน
ไปกี่ไปครับ มาถ่ายเอ็ม วี
อืม ไปกี่ทีมงานไปฮับมาถ่าย เอ็ม วี ต้องงามบ่ งามเนาะสาธิต สเปคสาธิตซ้ำนี่ล่ะ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบ่เกินยี่สิบเป็นบ่ <laughs> สเปคผู้สาวสาธิตนะคะ ไม่เกินยี่สิบนะคะ เกินยี่สิบไม่ใช่สเปคสาธิตแล้วนะคะ ไม่ผ่าน
มันเป็นแสดงกับสาธิตว่ามัน
อ๋อ
เป็นเรื่องกันนะมันคุยกันดู
คุยคุยกันเรื่อยเลยบอกกับน้องเขา เป็นยังไงเอ้าโทรไปหาเขาหรือว่าเขาโทรมาหา
ว่าไม่ เมื่อนั้น น้องเขาย่างมา หลังอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นจะได้ก็ ว่ามันอันคนหูจักกันบ่ได้แถวว่า
อ๋อ
กอดคอเขามาหอมแก้มเฉย
ฮะ
ผู้สาวผม
อีหลีบอสาธิตกอดเขาน้องเขามาหอมแก้มอีหลีเหรอ
ผู้สาวผมผู้สาวผมเขาทักห้อยค่ายได้น้องว่า
ฮะ
คันจำชื่อน้องได้น้องใส่หอมแก้มมาซั่น
อ๋อ
อืม
ก็ได้หอมอยู่บัดเนี่ย
ก็เลยก็เลยไปกระซิบบอกเพิ่นนะน้องนุ่นน้องนุ่นผมก็เลยว่าน้องนุ่น
ดู
น้องก็
สาธิต
น้องก็เลยให้หอมแก้ม
ที่ได้หอมแก้มน้องเขาเมื่อวานย้อนเสี่ยปุ๊กระซิบแต่ความเป็นจริงจำชื่อน้องเขาไม่ได้
อ๋อแต่หมอลำพุ่นละ
โอ้แต่แต่หมอลำพุ่น อืม
น้องเขาเขียดอยู่ได้เขาว่าอ้ายแล้วจำน้องไว้ดอก
ความความเป็นจริงจำได้อยู่บ่สาธิต
ได้แต่เดี๋ยวเราฟักใส่ให้มาจำได้
อื
จำได้
มนะคะ
ก็สิบ่ทักมันจะอายเนาะ
ยาย
ไผเจ้าอาจากอาย
ยาย
อายเฮ็ดหยัง
เอาคนเอามักไปจากอายเด้
เอ้า
แม่มาแม่มาแห้ง
มาแข้งติจังจากอายนั่น อะ
อันนี้
กี่คุยก็มือนะ
อันนี้กี่วิ่งก็มือ
คุยกันทุกมื้อคือสิบ่ทักน้องเขา
ที่ตัวจริงอาจจะอายเนาะ
เออ
ยาย
โอ้ยเออแต่ว่าน้องเขาก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ได้รังเกียจอีหยังเขาเนาะน้องเขาก็คุยเล่นนำดีเนาะ อา จับมาเล่นหนังคู่สาธิตซะบ่ โอ้ยแต่ว่าอั่นทั้งค่ายไอ้จอนนี่ก็มีอั่น นางเอกให้เจ้าแล้วเป็นไดน้องติ๊กอะ เออเป็นจังไดน้องติ๊กคือบ่เห็นลงคลิปลงเคิร์ฟอีหยังกันอีกเลยฮะ อย่ามาใกล้ๆพี่เนี่ยมันสิออกนอกกรอบ นั่นน่ะฮะ เป็นจังไดเป็นจังไดน้องติ๊กนั่น นะเป็นจังไดน้องติ๊กนั่น ผู้สาวนางเอกสาธิตนั่น
น้อง
หาไต่กบไต่เขียด
เออคือบ่ส่วนน้องเขาไปไต่กบไต่เขียดได้ข่าวว่าน้องเขาขี้ดื้อจังหยังนี้เด้นั่น
ยี่ยี่เลยครับ
เพื่อนพร้อมบ่
มันแบบ
อ๋อ พาน้องเขาถ่ายคลิปออกคลิปได้ไหมไอ้สาธิต
เดี๋ยว
เอ้ยไปจอด
อืม
ต่อยอยู่นะ
มมม
บ่ได้พอเวลาติเหรอจังได
มันนอนนะ
อืมลิ้นกับบ่ได้ไปทายนะคะเพราะว่า
แต่มันก็บ่อยว่าเจ้าน้องมาขอสากน้ำอยู่ว่า
อืม
น้องยังเรียนน้ำมือ
อ๋อที่จะเล่นนั่นปอบยายมานะแม่นบ่ อืม ลิ้นบ่ได้ข้ามไปทายเด้อค่ะนั่นเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียงานทางของไอ้จอนนี่เด้อค่ะเด้อช่วงนี้ก็เลยอั่นบ่ค่อยได้ไปปานใดนะคะ
โอ้ย คัดแต่ต่อยว่าจะมืออย่างงี้มันต้องว่า
<laughs> น้องคำติ๊กนะคะ ผู้จัดการเป็นไงบ้างผู้จัดการพาผู้จัดการไปซื้อบักทุเรียนนั่นเอ๊ะ
เดี๋ยว
กินราเมนปะ
ลามินนี่เป็นยังไงเฝ้าทุกวันทุกวันเลยนะฮะ อะ
ราเมน
ปล่อยฟังนี่นะกระซิบเนี่ยบ่บอกไผดอก น่าสงสัยเด้
บ่บอกว่าจะถ่ายคลิปไว้เลย
เออบ่บอกไผบ่บอกไผพี่บ่บอกไผเว้ามาโลดซะ อาจารย์ลามินน่ะมาเฝ้าทุกมือทุกมือมาเฝ้าน้องหงเนี่ยเป็นยังไงเหรอตะกี้คือบ่เห็นมาจากเทื่อ อ่าสาธิตผิดปกตินะ
มันมัน มันมือมือนี่มาอีกว่า
มืออื่นมือฮือนี่สิมาอีกแล้วลามินน่ะ
อันอันอันเที่ยหน้า
อ่า ผิดปกติยังคักเด้อค่าน้ำมันมันเป็นถึกๆเด้อศรีสะเกษมันพี่บุญมังสาหารนั่น
โอ้ยมาเรียกก็
โอ้นะคะ
ปล่อยเกลือนเลย
เอาเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังอีกนะมาเฮ็ดถนนมันเทนั่นยางมักตอยไว้คือเก่าแล้วก็ให้รถเขามาเหยียบ เฮ้ยเบื่อหน่ายหลายล่างยางมักตอยอยู่ว่าซั่น
น่าเกลียดเลย
น้องติ๊กกับน้องหงผู้ใดสวยกว่ากันสาธิต ชอบ
เสียคนละแบบ
ชอบคนฮะสวยแบบไหน ฮะ
นั่นก็ละแบบ
ผู้จัดการกับนางเอกเจ้าอ่ะ
ลาดแดงดอง
เอองามทั้งสอง แต่ว่าน้องติ๊กตัวสูงนะ น้องติ๊กตัวสูงเหมือนลิศนี่แหละค่ะน้อง
ไงนะตีเขาสาธิตพวกเขาบอกแล้ว
เออ อะ
เขาคุมเขาไว้แล้ว
สาธิตก็เลยบ่กล้าเล่นซ้ำมาแต่น้องเขาโตสูงย่านน้องเขา
ทุกคนนี่
จะฟาดเนี่ย <laughs> บ่กล้าไปก่อนแล้วน้องติ๊กสูงยังคักไอ้เนี่ย ซัดมานั่นนะสาธิตไงหลัง <laughs>
เขาเปิดจะซื้อยิงแล้ว
แต่ว่าน้องขี้ดื้อนะคะน้องเล่นน้ำเห็นสาธิตเห็นทีมงานเว้าอยู่
ต้องกันกับลงนนพอดีสูสีกับสาธิต
เออต้องพอดีละนุ่น
สอบซ้ำกัน
เอ๊ะเอ็นว่าเอ็นว่ายิ้มกัน <laughs> โอ้ยแต่ว่าน้องนุ่นนี่มาแข็งอยู่วะติ
เขาจะได้เขาให้ห้องเก็บเนาะ
เติบนึงอยู่วะติ อื
อาจารย์ที่ห้องเก็บเนี่ย
ม อย่าไปลงไหลเขาเด้อล่ะเล่น
ว่า
ในเอ็นคลิปซื่อๆเด้ห้ามมักเด้
ไว้ดีแล้ว
ห้ามมักห้ามมัก เอฟ ซี เป็นห่วง ห้ามมักโดยเด็ดขาดนะคะ
ว่าไปแล้วคุยกันคนอื่น
เอาเอาถ้าถ้าให้เลือกน้องติ๊กน้องหง กับ น้องนุ่นนี่ผู้ใดผู้ใดถึกสเปคเจ้าเอา อืม ผู้ใดถึกสเปคเจ้าเอา
เออจะเรียกเช็คจับนะ เล็กเส้นจัดไปเลย
สาธิตประกล้าศตอบนะคะเรื่องนี้
ไปกระไลไปกระไลนะ
เอาโอเค เอาสั้นนี้แล้วค่ะคลิปนี้
ไปกันได้ไปกันได้
ไปกันไล่ไปกันไล่เนาะ ทุกๆคนก็เป็นทีมงานนะคะเป็นน้องๆในทีมงานนะคะเว้าเหรียญเว้าหัวกันเด้อค่ะบ่บ่บ่ได้มีอีหยังกับเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ น้องบ่คิดแต่อ้ายคิดอยู่
คิดเพิ่นเนี่ย น้องนุ่ง น้องนุ่งไงไม่คิดหรอกแต่น้องนุ่งเลย
อันน้องบ่ต้องเป็นยัง
เฮ้ยข้าฝาดที่ แต่ว่าชาติ
อะไรสาธิต
น้องนุ่งไงไม่คิดได้หรอ น้องนุ่งหมดได้เลย
อ่ะ เอาไม่เบิ้งค่ะกำลังสิพากันไปอันถ่ายปอบยาย
โซฟา
หาน้องมันนุ่งนิ่มอุกเลย
มานะคะ อืมไหนก็
หาน้องมันนุ่งนิ่มดู
แต่น้องนุ่งเลยมันอุก มันโซฟา
อ่าฮะ อ่ะ
เข้าใจไหม
ฝากด้วยค่ะปอบยายมานะคะฝากติดตามนะคะมันนี่กับกำลังสิท้าย
อย่าง
ฮะ
แต่งตัวมามัน
นั่นสาธิตว่าหูจะความใช่ไหม บอกแล้ว
จะเตรียมตัวไปก่อนจากความไม่มาที่
เตี๋ยแต่งไว้ พี่อะเฒ่าแล้วสาธิตพี่ก็เลยพยายามแต่งทุกมือ
ไป ตุกเปิดไปสัมผัสพวกเขาดิ
เออพี่จะเป็นยูทูบเบอร์ไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่านะคะ
จะบอกว่าฉันด้วยปวดเพื่อน
พี่ลิ้นแต่งตัวสวยทุกมือนะคะยังจะบอกนะ จะมีคนถามหลายอยู่ทำไมเจลินจะต้องแต่งตัวเวอร์ทุกวันนะคะ คือบ่ใส่ธรรมดาเนี่ย
ซื้อขนมไปเลย
ลิ้นเป็นคนชอบแต่งตัวเสื้อผ้าเยอะนะคะ แล้วก็เลือกใส่ตัวนั่นตัวนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองแก่ลงทุกวันทุกวันพี่เฒ่าแล้วอายุหลายแล้ว มันยังจะเหลือความสวยความสาวนี่อีกบ่โดนนะคะ เดี๋ยวเขาสู่ไว้ชราแล้วถ้าเราไม่แต่งตอนนี้เราจะไปแต่งตอนไหนนะคะเอาสิมาเลือกมือแต่งเฮ็ดหยัง แม่นบ่สาธิตถ้าสาธิตมีแฟนสาธิตอยากมีแฟนที่สวยไหม
อยู่ไหม
อยากเห็นเขาวันแรกเป็นยังไงเราก็อยากเห็นเขาเป็นอย่างนั้นทุกวันใช่ไหม
ครับ
เออบ่แม่นว่ามือแรกโอ้ยข่อยเห็นเจ้าแต่งหน้าแต่งตางามบัดอยู่นำกันนะบ่ดูแลเจ้าของจังซี่นะ แม่นบ่ล่ะ มันสำหรับลินลินเป็นคนรักสวยรักงามนะคะชอบดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลทุกคนนะคะ <laughs> ก็เลยได้แต่งตัวนะคะมันเฒ่าแล้วมันก็เลยแต่งกันล่ะบ่มีหยังดอก อ่ะคลิปนี้นะไปสักนี้แล้วค่ะฝากติดตามปอบยายมานะทุ่งหมาหอนที่ช่องกกแต้สตูดิโอด้วยนะคะ
ฝากติดตาม TikTok
ที่ใต้ตัง
สาธิต
ใต้ต่ำ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อสาธิตภาษาอังกฤษเหรอ
โอ้ไปต่างไงวะ
เดี๋ยวลินจะ ขึ้นอันนี้ไว้ข้างบนเด้อค่ะเด้อ TikTok สาธิตนะคะเพราะว่าลินเข้าไปหากับว่าเจอกันเพราะว่าสาธิตทำ TikTok เองนะคะอย่าลืมเข้าติดตามนะคะ
สาขาละสองหมื่นหมื่นล้านลูกพี่เงินหาพัน
โอเค ได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจัดไป
ไป
เดี๋ยวพี่ลงให้ ขอบคุณนะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะได้สาธิตให้ห้าพันได้ห้าพันแท้โอเคโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่ตามเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่
สองวัน
สองพัน โอเค ห้าพันนะคะ ถึงถึงเท่าไหร่แล้วสองหมื่นได้กันห้าพันอย่าลืม อย่าลืมติดตาม
สองหมื่นคนติดตามนี่หาพัน
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อีกหมื่นห้า